ทุกคนนะตำรวจไล่ชนคนครับผมหนี โอ้ย
We're stopping, we're stopping.
เขาวอบอกแล้วครับฝั่งนู้นปิดถนนหมดครับคงจะขับหนีแล้วตำรวจไล่ตามครับ
Northbound, we got to stop. Northbound, got spun out.
โอ้ยตำรวจมาลืมเลยทุกคน ขับรถหนีครับแล้วก็ เหมือนในหนังเลยทุกคน
Right past 11.
นะมีการเตือนล่วงหน้านะครับแล้วก็ตำรวจวิ่งมาอีกแล้ว โน่นครับมาอีกคันแล้วทุกคน แล้วก็มีจอดเตือนล่วงหน้านะฮะ เมื่อกี้ผมเห็นตอนควันขโมงเลยคือฝุ่นตลบเลยครับคงจะวิ่งความเร็วสูงแหละ คือตำรวจที่นี่ถ้าเราหนีนะครับเขาไม่ปล่อยง่ายนะทุกคนนะเขาตามแล้วเขาตามสุดเลยนะ ตามแล้วก็เอากันชนหน้าครับเหมือนในหนังเลยก็คือตบที่ตูดครับให้รถเสียหลักหมุน แล้วก็เมื่อกี้ตำรวจ จอดชนเลยนะ3คันนะจ่อเข้าไปอย่างเงี้ยไม่ใช่ใกล้ๆนะแต่คือเอาหน้ารถตำรวจดันไว้เลยครับ ดันแล้วก็เหมือนกับไม่ให้รถเดินหน้าถอยหลังนะแล้วก็เมื่อกี้เปิดประตูมาก็ ควักปืนครับ ยืนจ่อไปที่รถ เนี่ยเวลาหนีตำรวจเนี่ยผมเคยเห็นครั้งหนึ่งแบบคาตาเลยนะ โอ้โหถ้าเวลาเขาได้ตามครับ เกือบทั้งโรงพักอ่ะเวลาตามนะทุกคนนะเขาเอาจนหยุดจนได้ครับ ที่นี่เขาจะมีความค่อนข้างระวังตัวสูงนะทุกคนนะไปแหยมหรือไปกระตุกติกกับเขาไม่ได้นะครับเขาเวลาเขายิงเขายิงจริงนะทุกคน ได้จ่อเขาจะค่อนข้างระวังตัวมากครับเพราะว่าทุกคนที่นี่หลายๆคนมีอาวุธนะทำให้ต่างคนต่างกลัวตำรวจก็ต้องกลัวเรานะครับเขาถึงค่อนข้างระวังแต่เขาค่อนข้างเด็ดขาดครับสังเกตจากหลายๆคลิปเวลาเขาทำงานนะ บางทีผมเห็นเขาปล่อยหมาขึ้นไปก่อนเนี่ยครับไม่ลงจากรถเนี่ย ปล่อยหมาขึ้นไปกัดครับ แม้กระทั่งเวลาเดินนะเขาก็จะไม่ให้เดินหันหน้าหาตำรวจนะเวลาเรียกลงจากรถอะ ชูมือขึ้นแล้วให้เดินถอยหลังนะครับแล้วก็ลงไปนอนกับพื้นเขาจะมีวิธีของเขาที่เขาฝึกมาอะไรเงี้ยแต่เขาจะไม่ให้เดินมาหรือเข้าไป แบบนี้นะจนกว่าแบบเขาจะมั่นใจว่าปลอดภัยจริงๆครับ <laughs> แม่งก็ตื่นเต้นเลยเมื่อวานนี้ก็เหมือนกันนะขับมา ไม่ใช่เมื่อวาน2 วันที่แล้ว ตำรวจไล่บี้ครับ เราจอดได้ข้างหลังเปิดประตูปืนจ่อเลยครับแล้วผมขับไปอีกพักหนึ่งเห็นรถตำรวจอีกคันหนึ่งว่ามันยืนทำอะไรวะ เขากำลังเอาหนามครับปูบนถนนแล้วก็เอาเชือกรอไว้ถ้ารถผู้ต้องหาวิ่งมาเขาจะดึงหนามให้เราเหยียบครับไอเราก็มัวแต่มองตำรวจเกือบไปเหยียบหนามตำรวจทุกคนเมื่อวานนี้ <laughs> เอ้ยเมื่อ2 วันที่แล้วอ่ะ เห็นอะไรแต่ตื่นเต้นทั้งนั้นเลย เนี่ยเอาเล็กน้อยมาฝากให้ชม